แฟม
ร้านที่สองนะครับผมลูกชิ้นทอด
Find the real,
อาหารพร้อมเสิร์ฟ
find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ช่องเสี่ยแบงค์ ล้อเกวียนซิ่งนะครับผมนี่ พามาในวันฝนตกนะครับผมวันนี้ฝนรินๆนะครับได้บรรยากาศเลยทีเดียวครับผมนี่วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผม นี่ ได้พาครอบครัวมา รับประทานอาหารมากินกาแฟนะครับผมนี่ วันนี้เลย พาครอบครัวมา ที่นี่นะครับผมนี่ ซึ่งมีชื่อว่าตรูธมนะครับผมตรูธม นะครับผม นี่ ตั้งอยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนี่ ชื่อว่าตรูธมนะครับผมนี่ ผมได้มีโอกาสมา ที่นี่ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วล่ะครับผมนี่ ผมก็เลยวันนี้ได้ถือโอกาสมารีวิวให้ดูเลยครับ นี่ โอเคเลยครับผมนี่ในวันฝนตกเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิด ปลดล็อกระยะ4แล้วนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ คัดกรองนะครับผมจุดคัดกรองครับผมนี่ พอเข้ามาข้างในนะครับผมตรงข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น โซน จำหน่ายพวกเสื้อผ้านะครับผมนี่พวก ผ้าไหมอะไรเนี่ยนะครับผมนี่มีหลากหลายเลยนะครับผมคนที่ชอบผ้าไหม นะครับผมนี่ มีหลากหลายเลยนะครับผมนี่ ไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกแฟชั่นพวก หมวกแบบจักสานอะไรนะครับผมมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมนี่ อย่างเสื้อนี้ก็เพียงตัวละ35 บาท3ตัว100 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากๆครับ นี่น่าซื้อไปสวมใส่กันนะครับผมนี่ อย่างนี้ก็ตัวละ59 บาท2ตัว100ครับผมนี่ ถือว่าไม่แพงครับนี่ ถือว่าโอเคเลยครับผมราคาจับต้องได้เลย นะครับผม มีเยอะมากครับพวกเสื้อผ้าอะไรเนี่ยครับผมมีเยอะมากมีหลากหลายรูปแบบนี่เป็นเสื้อเชิ้ตก็มีครับผมนี่ สวยๆเลยครับผมนี่ ครับผมราคาไม่แพงก็ตามป้ายแล้วครับผม นี่ ครับผมนี่พวกเสื้อผ้า เด็กๆก็มีครับผมมีหลากหลายรูปแบบนะครับผมช็อปเสร็จก็มีจุดชำระเงินอยู่ด้านหน้านะครับผมนี่ โอเคเรามาดูมุมอื่นกันบ้างครับผมนี่ อันนี้จะเป็นกาแฟนะครับผมตัวนี้จุดขายกาแฟสดนะครับผมพวกเครื่องดื่มนะครับผม มีเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวเรา จะลองเข้าไปดูข้างในนะครับผมใน ร้านกาแฟว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็นลูกชายนะครับผมลูกชายทั้ง3คนเลยนะครับ นี่ ครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะครับ อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็น เมนูแนะนำนะครับผมนี่มีแคนตาลูปโซดาราคาไม่แพงครับผมนี่ อันนี้เปิดทุกวันนะครับผม นี่เปิดทุกวัน 9 โมงถึง 17 นาฬิกานะครับผม 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับนี่เข้ามาข้างในแล้วนะครับผมก็จะมี น้อง2คนต้อนรับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ก็มีราคาบอกไว้ชัดเจนนะครับผม นี่ถือว่าไม่แพงครับ ร้อน 30 เย็น 45 นะครับผมนี่มีหลากหลายเมนูครับผม นี่ ก็ถือว่าไม่แพงครับราคา ครับผมผมมาทุกครั้งเนี่ยผมจะชอบเมนูที่ผมชอบสั่งก็คือลาเต้นะครับกาแฟลาเต้นะครับผม กับ ไป ชาเขียวปั่นนะครับผมชาเขียวปั่นก็เป็น ของภรรยานะครับผมก็ชอบกินนะครับผมชอบดื่มส่วนผมเป็นลาเต้เย็นนะครับผมเป็นเมนูที่สั่งประจำเลยมาที่นี่นะครับผมนี่ ก็เนี่ยครับผม น้องเขาน่ารักครับผมมาเนี่ยเขาก็โอเคครับ เนี่ยนะครับผม ครับเนี่ยอันนี้คือด้านหลังนะครับผมด้านหลังจะเป็น มองสามารถมองผ่านกระจกไปได้นะครับผมจะเป็นทุ่งนากว้างครับเป็นวิวที่สวยงามมากครับ นี่ทุ่งนากว้างๆเขียวขจีเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม นี่ ครับผม โอเคของที่สั่งได้แล้วนะครับผมนี่ ถือว่ารวดเร็วทันใจเลยนะครับ สั่งแป๊บเดียวครับผมก็ได้แล้วครับผมลูกชาย3คน โลนซ่าทั้ง3เลยครับผม <laughs> ครับ โอเคเดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกนะครับผม นี่ จะขึ้นไปดูชั้นข้างบนนะครับผมนี่ ครับผมนี่ส่วนชั้นข้างบนผมเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมนี่มาหลายครั้งแต่ยังไม่เคยขึ้นมา ลองจะขึ้นมาดูข้างบนนะครับ นี่ วิวมีน้องๆเขากำลังนั่งถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับผม นี่ว้าว ครับผมวิวสวยมากเลยครับผม เขียวแล้วครับผมเพราะช่วงนี้เป็นช่วง เขาหว่านข้าวกันนะครับผมนี่ข้าวต้นข้าวกำลังขึ้นสวยเลยนะครับผมนี่ โอ้โหครับผม กาแฟหลักสิบกับวิวหลักล้านก็ว่าได้ครับผม นี่สวยๆนะครับผมนี่ กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับผมนี่พื้นที่ด้านข้างอันนี้น้องเขา น่าจะ เตรียมตัวรับปริญญานะครับผมก็เลยมาเก็บภาพเซลฟี่กันนะครับผมนี่ได้บรรยากาศวิวสวยๆนะครับผม ถ่ายภาพออกมาก็จะสวยนะครับผม นี่ ยอดตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับคือด้านหน้าตรงนี้ครับผมนี่ ยอดเลย อันนี้มุมนี้ก็จะ สามารถมองเห็นด้านล่างได้เลยนะครับผมข้างหน้าตรงโซนอาหารโซนเสื้อผ้าตรงนู้นครับผมตัวนี้จะเป็น มุมกว้างเลยครับผมนี่สามารถมองเห็นกว้างมาก นะครับผม นี่ ครับ นี่ ครับผมเขียวสวยเลยครับผมวิว งดงามมากครับงดงามมาก นั่งจิบกาแฟชิลๆโอ้โหกับวิว ขนาดนี้ครับผมถือว่า รีแลกซ์ครับผมเป็นสถานที่พักผ่อนชิลๆสบายๆแล้วครับผมนี่ อันนี้ก็ห่างจากบ้านผมประมาณ10 กว่าโลนะครับผมอยู่ประโคนชัยนะครับผม อันนี้ที่ตรูธมนี้ก็อยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ถือว่าไม่ไกล ครับผม โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับผมดูครับผมไอเดียการทำบันไดครับผม สวยงามเลยครับผมสุดยอดครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง นะครับผม นี่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับผมนี่โซนอาหาร ครับผมก่อนที่จะสั่งอาหารเราจะมีจุดแลกคูปองนะครับผมจุดแลกคูปอง ครับผม เพื่อที่จะ ไปสั่งอาหารนะครับผมนี่ นักท่องเที่ยวก็เยอะครับผมวันนี้เป็นวันหยุด เป็นวันอาทิตย์นะครับผมนี่วันหยุดนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับผม นี่พวกอาหารก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับผมนี่ มีข้าวมันไก่ มีทอดมียำ ขนมจีนน้ำยานะครับผมส้มตำ นี่ ครับผมก๋วยเตี๋ยวก็มีหลากหลายรูปแบบเมนูที่ผมชอบสั่งมีส้มตำครับผมส้มตำกับ ขนมจีนนะครับผมนี่ที่ชอบสั่งนะครับที่มาทุกครั้ง นะครับผมนี่ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมกับวันฝนรินๆนะครับฝนริน ครับผมในบรรยากาศ นี่พอเลยเข้ามาข้างในหน่อยนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม นี่ฝั่งซ้าย ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของเก่าโบราณโบราณนะครับผมนี่คลาสสิกของหายากนะครับผมซึ่งมารวมไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับผมนี่ ครับผมสุดยอดมากครับ เจ้าของตรูธมได้ รวบรวมไว้ที่นี่แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นที่ฉายหนังสมัยก่อนนะครับผมนี่ ครับผมนี่เป็นที่ฉายหนังเป็นฟิล์มสมัยก่อนนะครับ นี่จัดฉากจัดอะไรได้สวยงามครับผม นี่ไอเดียเจ้าของตรูธมถือว่า เจ๋งมากๆครับผมนี่ ครับผมเก็บสะสมของเก่าโบราณครับผมซึ่งหายากแล้วครับผม นี่ ให้ความสนใจกับนักท่องเที่ยวมากครับผมนักท่องเที่ยวก็ นี่มีเก้าอี้ไว้นั่งเซลฟี่อะไรได้นะครับผมนี่ มีธนบัตรสมัยโบราณนะครับผมยังทันอยู่นะครับผมธนบัตรนี่ยังได้ใช้อยู่ นะครับผมนี่ ครับผมโอ้นี่มีเป็นตลับเทปนะครับผมตลับเทปสมัยก่อนนะครับผมนี่เพลงสมัยก่อน นี่แล้วก็มีมอไซค์ครับผมคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับผม ไปดูใกล้ๆเลยครับ โอเคเลยสวยๆครับนี่ ได้มาตั้งที่บ้านนี้คงจะเหมาะเลยครับผมคลาสสิกนี่ สวยมากครับ มอไซค์ ครับผม นี่เป็น มีมุมไว้นั่งเซลฟี่นั่งถ่ายรูปนะครับผม มีหลายจุดครับผม ที่นี่ผมมา หลายครั้งแล้วไม่เบื่อแล้วครับที่นี่ครับผมนักท่องเที่ยวก็จะแน่นนะครับผม นี่ส่วนฝั่งขวานะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็น อาหารเป็นขนมของกินครับผมขนมโบราณนะครับผมนี่ก็มีหลากหลายมีทองม้วนสดนะครับผม นี่ ขนมถ้วยนะครับผม ขนมตาลนะครับผม แล้วนี่ทีเด็ดเลยครับผมตัวนี้ขนมครกเนี่ยผมมาทีไรก็เป็นขนมครกโอ้อันนี้ กวาดหนองหม้อเลยครับผมขนมตาลนี่กำลังสุกได้ที่แน่นอนเลยนี่ ครับผม มีหลายรูปแบบ อันนี้ก็เป็น ลูกชายนะครับผมลูกชายนี่นั่งรอยืนรอขนมครกนะครับผมมากี่ครั้งกี่ครั้งเขาจะชอบสั่งขนมครกกินนะครับผมนี่ ครับผม อร่อยครับนี่ก็มีหลากหลายครับผมขนมโบราณนะครับผม นี่ครับผม มีแต่ของอร่อยอร่อยนะครับผม แนะนำคือโซนนี้ครับผมถ้าเดินผ่านจากโซนตรงนี้ให้ซื้อติดไม้ติดมือไปเลยนะครับผม ซื้อติดไม้ติดมือเพราะว่าโซนข้างหน้านี่มันจะ มีที่ ไว้นั่งเล่นนะครับผมนี่ให้ซื้อของกินติดไม้ติดมือไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับผมนี่ ครับผม เนี่ยครับผมพอเราทะลุ มาด้านหลังนะครับผมนี่ก็จะเป็นวิวที่สวยงามมากครับผมนี่ ครับผมเนี่ยช่วงนี้ฝนกำลังลินๆป๊อแปะป๊อแปะนะครับผมกำลังได้บรรยากาศเลยนะครับผม นี่ ครับผม ลูกชาย <laughs> ชอบขนมครกครับผมนี่ เป่าก่อนลูกมันร้อนมันร้อน ครับ นี่ มีสามล้อถีบนะครับผมสมัยโบราณ นะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำเขาสะอาดมากครับผมเนี่ยเป็นมุมที่ผม ถือว่าโอเคแล้วครับสะอาดนะครับผมนี่ เดินมาเรื่อยๆนะครับผม จะมีเกวียนโบราณนะครับผมไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้เซลฟี่ถ่ายรูปกันนะครับผมมีที่นั่งเล่น ครับผมนี่ตอนนี้ต้นไม้ใบหญ้ากำลังเขียวขจีเลยนะครับผม สวยเลยครับผมช่วงนี้ถือว่าผมมาช่วง พอดีถูกช่วงถูกเวลาเลยนะครับผมนี่ฝนลินๆกำลังพอดีนี่ทางโน้นจะเป็นมุมไว้นั่งเล่นนั่งรับประทานของกินอะไรได้นะครับผมนี่ ครับผมนักท่องเที่ยวก็ พอสมควรครับผมก็มากันเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้กำลังฝนลินอยู่นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผมพอได้นั่งพอได้เดินเล่นได้ครับผม นี่ ครับผม นี่ เดินเข้ามาก็ เนี่ยครับผมทั้งสองฝั่งก็จะเขียวสวยแล้วนะครับผมนี่ตรูธมยินดีต้อนรับครับผมนี่สวยๆเลย ครับผม เดินไปเรื่อยๆข้างหน้ามันจะมีไว้ให้สำหรับ นักท่องเที่ยว เนี่ยครับผมนี่ไว้ปั่นถีบเล่นครับผมนี่ เนี่ยจุดตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจของ นักท่องเที่ยวนะผมให้ความสนใจมากตรงนี้นะครับผมนี่ นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับผมนี่กินลมชมวิวครับผมนี่แต่บรรยากาศเลยนะครับผม นี่พาครอบครัวมาพักผ่อนผมว่าถือว่าโอเคครับผมเป็น ที่ ท่องเที่ยว น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนี่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม search ใน Google เลยนะครับ Google Map ว่า ตรูธมนะครับผมนี่ก็จะพามา ได้เลยครับผมนี่นักท่องเที่ยวสนุกเลย นะครับผม bye bye กล้องหน่อยแล้ว bye bye กล้อง bye bye นี่ <laughs> ครับผมนี่จุดตรงนี้เป็นจุด ที่น่าสนใจจุดหนึ่งเลยนะครับผมที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากนะครับผม นี่ ครับผม ก็คือตรงนี้ก็ จะมีค่าใช้จ่ายเวลาขึ้นเนี่ย ต่อลำเนี่ยก็คือเขาคิดแค่20 บาทเองนั่งได้ประมาณ 2-3 คนนะครับนี่คิด20 บาทเองครับผม20 บาทก็จะปั่นได้2รอบนะครับได้2รอบ นะครับผมนี่ ผมถือว่าไม่แพงครับถือว่าไม่แพง20 บาท ครับผมนี่ ที่อยู่บน เรือบนเป็ดเนี่ยผมก็เป็น ทีมงานเนี่ยครับผม ที่มาด้วยกันเนี่ยครับผม ทั้ง3ลำเนี่ยครับผม นี่ก็จะเป็นลูกชายนะครับผมลูกชายตัวแสบ นะครับผมสนุกกันใหญ่ นะครับผม นักท่องเที่ยวก็หนาแน่นนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรา ไป ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ นักท่องเที่ยววัยรุ่นหนุ่มสาวเยอะแยะเลยนะครับผมนี่ ครับผมเป็นวันหยุดนะครับผม วันฝนรินนะครับบรรยากาศนะครับผม นี่ นะครับผม ข้างสองข้างทางก็เนี่ยครับผมเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับผมนี่ ครับผม ถือว่าสดชื่นเลยทีเดียวนะครับผม นะครับ นี่เป็น หลานนะครับนี่ เป็นพี่ชายผมเองนะครับผมแล้วก็ ฝั่งที่ปั่นอยู่ก็เป็นลูกชายผมนะครับผมนี่ โอเคเดี๋ยว ไปต่อนะครับผมว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ ครับผม ถือว่า วิวสองข้างทางที่เดินเข้ามานะครับผมถือว่า กำลังเขียวได้ที่ครับตอนนี้ ครับผม ช่วงฤดูทำนากันพอดีนะครับผมนี่ข้าวต้นข้าวกำลังขึ้นเขียวขจีเลยนะครับสวยเลยนะครับผมนี่ สุดยอดครับผมนี่นักท่องเที่ยว <laughs> ครับผมนี่ ถือว่าได้บรรยากาศเลยนะครับผมนี่ สุดยอด นี่เรามาเกือบ ถึง จุดสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ข้างหน้าของเราก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่นะครับนี่ ข้างหน้านี่จะเป็นบ้านไม้ไผ่ นะครับผมซึ่งทำจากไม้ไผ่เลยนะครับจริงๆเลยนะครับผมนี่ข้างในก็มีที่นอนมีอะไรอยู่ข้างใน พร้อมมีแอร์มีอะไรครบ นะครับผมนี่ น้องๆเขาก็กำลังจะรับปริญญาแล้วก็มาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับผมนี่ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็เยอะนะครับผม อันนี้จะเป็นบ้านไม้ไผ่นะครับผม ทำจากไม้ไผ่ของแท้เลยนะครับผม นี่ คือกันฝนได้จริงๆเลยนะครับ นี่บ้านไม้ไผ่นี่นะครับผมข้างในก็มีประตูเข้าไปก็มีแอร์มีทีวีมีที่นอนห้องน้ำมีครบครับผมเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยนะครับผมนี่ ฝีมือคนไทยครับผมสุดยอดครับบ้านไม้ไผ่ นะครับผมนี่ ครับ บรรยากาศกลิ่นไอนะครับผมสุดยอด นี่ ข้างในมองทะลุเข้าไปก็จะมีที่นอนอะไรครบทีวีอะไรมีหมดนะครับผม นี่ก็นักท่องเที่ยว ไปถ่ายรูปนะครับผมนี่สัญลักษณ์คือตรูธมนะครับผมมีกองฟางให้ด้วยนะครับผมนี่มีกลิ่นไอแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผม นี่แล้วก็มีเกวียนนะครับผมเกวียนโบราณครับผม นี่ตั้งไว้ข้างๆนี่ครับผมบ้านไม้ไผ่ของแท้เลย นะครับผม นี่ ซึ่งใครมาดูแบบดูอะไรครับผมนี่ ก็ มาดูได้ครับผมแต่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับ ตรูธมเขาจะให้ แบบเราหรือเปล่า <laughs> ครับผมนี่น้องๆมาถ่ายรูปครับผม ยอดเนี่ย บ้านไม้ไผ่ของเราสวยเลยครับผมตรูธม นะครับผมตรูธมนี่คือเป็นภาษาเขมรนะครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ไซดักปลาขนาดใหญ่นะครับผมตรูนี่คือไซดักปลานะครับผม ส่วนธมนี่คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือใหญ่ เอามาต่อกันก็คือ ไซดักปลาขนาดใหญ่ครับผมนี่ ครับผมซึ่งเป็นที่มาของ แหล่งท่องเที่ยวที่นี่คือชื่อตรูธมนะครับผมเป็นภาษาเขมรนะครับซึ่งแปลเป็นไทยก็คือไซดักปลาขนาดใหญ่ แล้วเขาก็เอามาทำเป็นบ้านนะครับผมเป็นรูปไซนะครับเป็นรูปไซทำจากไม้ไผ่ไซดักปลานะครับผมนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ครับผม นี่ คือถ้าใคร มาไม่ถึงจุดข้างหลังเนี่ยก็ถือว่ามาไม่ถึงตรูธมนะครับผมต้องมาให้ถึงนะครับนี่ นะครับผม โอเคนี่ เราก็กำลังเดินกลับแล้วนะครับผมเรามาถึงจุดด้านหลังแล้ว นะครับผมนี่นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆครับ มากันเรื่อยๆนะครับผมเขียวขจีแล้วนะครับผมช่วงนี้ ครับผมนี่รุ่นถ่ายรูปกันนะครับมีจุดเซลฟี่ตลอดเส้นทางนะครับผมไว้เก็บภาพเก็บอะไรตลอดถือว่าไม่เบื่อนะครับผมนี่ ครับผม นี่เราย้อนกลับมาถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับผมนี่ ครับผม นี่ ซึ่งจุดตรงนี้ เป็นที่ให้ความสนใจกับนักท่องเที่ยวมากครับผมนี่นักท่องเที่ยวก็ชอบนะครับ นี่ นี่ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม <laughs> ครับผมอันนี้ก็เป็น ทีมงานที่มาด้วยกันนะครับผมนี่ โอ้โห โอเคครับผม นี่ ถือว่าสดชื่นกันเลยทีเดียววันหยุดของเรานะครับผม โอเคท้ายคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับผมเพื่อท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับผม นี่ โอเคช่องเสี่ยแบงค์ล็อกเวนซิ่งขอ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดสนใจก็มาได้ครับผมตรูธม ตั้งอยู่อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนี่ไม่ไกลครับผม อาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าอะไรที่ขายครับถือว่าไม่แพงครับเข้ามาได้ไม่ผิดหวัง แล้วก็ไม่ได้เก็บบัตรค่าผ่านประตูครับผมสามารถเข้าได้ฟรีนะครับ เข้ามา ท่านไม่ได้สั่งไม่ได้ซื้ออะไร ท่านก็มาดูวิวดูชมวิวอะไรเงี้ยก็ได้ครับ ไม่คิดตังค์ครับผมเจ้าของเขาใจดี นะครับผม โอเค ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ทุกท่านที่มารับชม สวัสดีครับ